อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง
อ่า วันนี้ก็มี อ่า ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นมาฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันด้วยติดตามกันเลยค่
วัยรุ่นใช่ครับ
ครับ
ะ <chuckles>
ก็ สำหรับประเด็นในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นนำไปข้างต้นนะครับ เราก็จะมีในส่วนของ
ค่ะ
ก็เหมือนกับเราสองคนนี่แหละนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ก็คือประเด็นวัยรุ่นนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดในส่วนของ อ่า การที่จะให้รับบริการนะครับ ของคลินิกวัยรุ่นของทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ แล้วก็ในประเด็นที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า วิธีนะครับ ในการคุมกำเนิดนะครับ ที่เหมาะสำหรับวัยรุ่น แล้วก็ประเด็นที่สามในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของประเด็นประชาสัมพันธ์นะครับ นโยบาย อ่า ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในช่วงของ หก เดือนหลังนะครับ ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ อ่า ในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในประเด็นแรกกันเลยดีกว่าครับสองครับอ่าครับ
ได้ครับ ได้ครับ ครับผม แล้วก็สำหรับเรื่องของ อ่า วัยรุ่นนะครับ หรือว่าการให้บริการวัยรุ่นนะครับ ของโรงพยาบาลอื่นนะครับ พี่เต้นก็เราก็มีการให้บริการในทุกๆโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแต่ละโรงพยาบาลก็การอาจจะมีการบริหารจัดการที่มันแตกต่างกัน
ครับ โรงพยาบาลอยู่แล้วครับ อืม
นะครับ ก็สำหรับวัยรุ่นครับ วัยรุ่นคือวัย วัยไหนเอ่ย
จริงๆก็วัยเรานี่แหละ
อ่า วัยเรา วัยเรานี่เป็นตอนปลายๆแล้วนะ
<laughs> ก็ วัยแบบ จริงๆต้องมีตั้งเมแบ่งออกเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับ ก็คือ สิบถึงสิบสี่ ปี แล้วก็ เอ่อ สิบห้าถึงสิบเก้าปีนะครับอ่า
ห้าถึงสิบเก้า ปีครับ นะครับ ก็วัยรุ่นก็จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ก็ สิบถึงสิบสี่ ปี แล้วก็ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีนะครับ ซึ่งยังไงก็ได้นะครับ ก็คือ ยี่สิบ ปี ถ้ายังไม่เกินนี่ก็คือเป็นยังไงบ้างครับ พร้อมที่จะท้องไหม
พร้อม ถ้าเกิดผมเป็นผู้หญิงนะ
อ่า พร้อม อ่ะ มีประเด็นจริงๆนะครับ พี่เต้น
<laughs> ครับ ครับ
นะครับ มีประเด็นจริงๆนะครับว่าก็หนูพร้อมอะค่ะ หนูท้องได้ไหม
อืม
หนูสามารถท้องได้นะครับ แต่ แต่นะครับ ฝากคำว่าแต่ เพราะว่าสรีระทางร่างกายของ ของเด็กหรือว่าของวัยรุ่นเนี่ย บางทีมันอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับการคลอดนะครับ
อา
ในเรื่องของเชิงกราน ในเรื่องของพยาธิสภาพอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันไม่เหมาะที่จะตั้งครรภ์นะครับ ถึงว่าสภาวะจิตใจหรือทางบ้านทางครอบครัวบางคนเนี่ยเป็นครอบครัวที่แบบ เออ ค่อนข้างที่จะมีตังค์กันเนาะ ก็คือพร้อมที่จะมีครอบครัวได้นะครับแต่ว่าทางด้านของสรีระทางด้านของเชิงกราน
ครับ ครับ
และก็พยาธิสภาพนะครับ ของวัยรุ่นเนี่ยยังไม่เหมาะที่จะการที่จะคลอดลูกนะครับจะคลอดบุตรนะครับ
อืม ครับ
ก็ พอไม่เหมาะเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เกิดผลเสียเสียส่วนใหญ่นะครับทาง
ครับ
อ่า ทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็เลยกำหนดมาว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะครับก็ที่ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีเนี่ยก็คือยังไม่สมควรที่ที่จะมีบุตรหรือว่ามีครอบครัวไม่ว่าจะด้วยสภาวะทางด้านร่างกายและก็สภาวะทางด้านจิตใจนะครับพวกนี้ก็จะส่งผลต่อในในในหลายๆด้านเลยนะครับพี่เต้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลหรือว่าทางของกระทรวงเนี่ยก็ได้มีการจัดตั้งคลินิกนะครับมีการจัดตั้งคลินิกของวัยรุ่นเนี่ยขึ้นมานะครับเพื่อที่จะรองรับนะครับการดูแลวัยรุ่นเนี่ยในพื้นที่ของประเทศนะครับของทุกโรงพยาบาลเนี่ยให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ก็ทราบกันดีนะครับว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่แบบ เอ่อเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับใช่ใช่ครับเป็นเป็นวัยที่อาจจะถึงเข้าถึงการบริการเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยส่วนใหญ่ก็
หัวเลี้ยวหัวต่อ ใช่ครับ อืม
<tsk> อาจจะมีช่องทางลัดอาจจะมีช่องทางเสริมซึ่งวัยรุ่นเนี่ยก็จะชอบในช่องทางเหล่านี้นะครับซึ่งการจะชอบในช่องทางเหล่านี้นะครับมันก็ต้องซึ่งเป็นมาด้วยของเรื่องของความลับการเก็บความลับซึ่งวัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นกังวลในเรื่องของตัวการเก็บความลับพวกนี้มากว่าเราเนี่ยได้ไปประกาศต่อไหมไปบอกไหมไปบอกคนอื่นไหมเนี่ยวัยรุ่นเขาจะกลัวมากนะครับ
ครับ อืม
ดังนั้นช่องทางนะครับที่เราเปิดให้เข้าถึงบริการเนี่ยก็จะมีช่องทางต่างๆมากมายนะครับแต่ละโรงพยาบาลก็อาจจะมีการจัดตั้ง ไลน์ขึ้นมาเป็นไลน์กลุ่มในพื้นที่นะครับเฉพาะในของในพื้นที่ของอำเภอนั้นๆนะครับเพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการเข้าถึงบริการของการ
ครับ ครับ
มาพูดคุยนะครับมาแลกเปลี่ยนแล้วก็การมาเข้าให้เข้า
อา
เอ่อ เข้ารับบริการทางด้านสาธารณสุขเนี่ยนะครับก็จะมีช่องทางแล้วก็ของอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีช่องทางหนึ่งก็คือตอนนี้ก็คือในเรื่องของ Facebook
ครับ
นะครับอ่าก็มีการจัดตั้งเพจนะครับเพจ Facebook นะครับเพื่อที่จะเป็นการเช่าในเข้าถึงเรื่องของการเข้าถึงบริการของวัยรุ่นเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยบอกแล้วว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับอาจจะไม่อยากมาให้ใครเห็นหน้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็สามารถติดต่อมาทางเพจติดต่อมาทาง
อา
ไลน์ เหล่านี้ได้นะครับซึ่งวัยรุ่นก็จะน่ามีเอ่อก็จะมีความเขาเรียกว่ามีความพึงพอใจนะครับมีความพึงพอใจซะส่วนใหญ่เลยที่ที่ได้แบบมาติดต่อโรงพยาบาลแต่แต่ไม่ได้มา
แต่ไม่มาอืมไม่อยากเปิดเผยตัวตน
อ่าประมาณนี้ใช่ครับ ใช่ไม่อยากเปิดเผยตัวตนประมาณนี้
ครับ อืม
นะครับซึ่งก็จะเป็นการตอบโจทย์สำหรับวัยรุ่นในพื้นที่และก็เป็นการตอบโจทย์ของวัยรุ่นหลายๆที่นะครับซึ่งอยากจะมาเข้ารับบริการอยากจะเข้าระบบแต่ระบบไม่ค่อยเอื้อนะครับอยากมาเข้ารับบริการแต่นะครับการที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะรู้จักซึ่งผู้คน
อืม ครับ
นะครับมารู้จักญาติอะไรเงี้ยก็จะถามว่าเออเป็นอะไรมาหนูวันนี้มาโรงพยาบาลซึ่งวัยรุ่นเราก็จะไม่ชอบในเรื่องในในในส่วนของเรานี้นะครับพี่เต้น
ครับ
ก็เลยเปิดทางเรื่องของสื่อออนไลน์นะครับเปิดในเรื่องของเพจนะครับประชาสัมพันธ์แล้วก็เปิดในเรื่องของช่องทางที่วัยรุ่นเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้วัยรุ่นเนี่ยได้เข้าถึงบริการมากขึ้นการออกนอกระบบก็จะน้อยลงอันนี้เราคาดหวังว่าการออกนอกระบบก็จะน้อยลง
อืม อืม
การออกนอกระบบคืออะไร
ครับ
คืออะไรก็คือในเรื่องของคลินิกที่ขึ้นทะไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับ หรือว่าการไปทำแท้งเถื่อนอะไรประมาณนี้ครับ เราอะเราเราทางสาธารณสุขเนี่ยเราจะกลัวเรื่องของมารดาที่ท้องไม่พร้อมแล้วไปติดต่อคลินิกอื่นๆที่ไม่ใช่ของกระทรวงสาธารณสุขอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขาไม่ได้ขึ้นกับการจัดตั้งขึ้นทะเบียนอะไรประมาณนี้แล้วส่งผลให้พอเราได้ไปติดต่อบริการแล้วมีการสมมติว่าเอ่อทำแท้งอะไรประมาณนี้ฮะก็สามารถทำให้เกิดได้ส่งผลเสียให้กับแม่นะครับ
อืม
เอ่อเขาเรียกว่ามีภาวะติดเชื้อ
ครับ
นะครับ มีภาวะติดเชื้อขณะทำคลอดหรือว่าขณะทำแท้งได้ สุดท้ายก็เข้าสู่ระบบสาธารณสุขอยู่ดีเพราะว่าใช่ครับ
ก็ก็เวียนกลับมาที่เดิม
เพราะว่าเราต้องช่วยเหลือเพื่อไม่ให้คุณแม่เนี่ยมีการติดเชื้อมากไปกว่าเดิมนะครับแล้วก็ช่วยเหลือคุณแม่เนี่ยให้ปลอดภัยกลับมาได้นะประมาณนี้นะครับ
ครับ อา
เราก็เปิดช่องทางต่างๆเนี่ยนะครับให้เปิดมากขึ้นนะครับ พร้อมมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้พรบวัยรุ่นคุ้มครองไหมครับพี่เต้น
คุ้มครองครับ
อ่านะครับ
คุ้มครอง
ก็สำหรับน้องๆวัยรุ่นนะครับ คนไหนที่แบบยังหาทางออกไม่ได้นะครับ ยังค้นหาทางออกไม่ได้ หาทางออกไม่เจอ มืดมนแปดด้านสิบทิศเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท้องไม่พร้อมนะครับ ตั้งครรภ์ละรีบมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลในเขตของตัวเองนะครับพี่เต้นให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
ใช้คำว่าให้เร็วที่สุด แล้วเรารู้ได้ไงเร็วตอนไหน เอาเรารู้ได้ไงนะครับ
อืม
ก็หนึ่งก็คืออาการเปลี่ยนแปลงของคนที่ท้องมีอะไรบ้าง หนึ่ง ประจำเดือนเป็นไงครับพี่เต้น
ประจำเดือนไม่มา
อ่า ประจำเดือนขาดนะครับ
<chuckles> ใช่
อันดับแรกเลยประจำเดือนขาด ปกติเนี่ยมาทุกๆเดือนมารอบเดือนเนี่ยคือตรงเวลา
ครับ
แล้วอยู่ๆอ้าวประจำเดือนขาด
อืม
นับวันเออมีเพศสัมพันธ์อ่ะมีเพศสัมพันธ์แล้ว ไม่ได้ป้องกันด้วยอ่านะครับ
ครับ
ประจำเดือนขาด มีเพศสัมพันธ์ รู้สึกอ่าเต้านมเป็นยังไง คัดตึงเหมือนคนที่แบบมีเป็นมีประจำเดือนอะเนาะนะครับ
ก็ตึงครับ
อันนี้ผู้หญิงก็จะทราบดี ส่วนผมเนี่ยก็ก็ได้แต่ศึกษาข้อมูล
อา
นะครับแล้วก็มีพวกตกขาวอะไรพวกเนี้ยนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้แล้วลองไปตรวจเขาเรียกว่า ยู บี ที นะครับหรือว่าทางบ้านๆหรือว่าชาวบ้านเราเรียกว่าไปตรวจการตั้งครรภ์ดูนะครับ
อืม ครับครับ
ไปซื้อแถบตรวจก็ได้ ไปคลินิกก็ได้นะครับ ลองไปตรวจดูว่าการตรวจเนี่ยมันมันขึ้นหนึ่งขีดสองขีดหรือเปล่านะครับ
อืม
ถ้าขึ้นหนึ่งขีดก็แสดงว่ายังโอเคอยู่ยังปกติ แล้วก็แนะนำตรวจซ้ำอีกสักสองสัปดาห์นะครับ
จริงๆใน ในประเด็นนี้ครับ มันจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องของพยาธิสภาพที่สามารถ
ใช่
เอ่อ เกิดขึ้นได้ใน ใน ในหญิงที่ เอ่อ กำลังตั้งครรภ์
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แต่จริงๆในส่วนของประเด็นเชิงมิติ เอ่อ นอกเหนือจากร่างกายแล้วเนี่ยยังมีทางด้านจิตใจทางด้านสังคมอะไรเงี้ยครับ ซึ่งจะต้องอาศัย เอ่อ การดูแลกันในระยะยาวครับ ทีนี้อยากที่จะถามสองนิดนึงว่าในส่วนของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ มีการให้บริการ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางผ่านคลินิก เอ่อ วัยรุ่นใช่ไหมครับ เอ่อ ผ่าน เอ่อ หน้าเพจอะไรเงี้ยครับ เอ่อ เราให้บริการวันไหนบ้างในส่วนของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ครับ
ของทาง โอเคครับ ของทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็จะมีคลินิกวัยรุ่นนะครับเป็นวันจันทร์นะครับ
อืม อืม
ช่วงบ่าย
อ่า วันจันทร์บ่าย
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นคลินิกในเรื่องของการวางแผนครอบครัว
โอเคครับ
ของทุกกลุ่มวัยเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ของทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยจะให้บริการในช่วงของวันวันจันทร์นะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ซึ่ง การเข้าบริการเนี่ยก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับ
อา
เราก็จะให้มาบริการในเรื่องของทาง หนึ่ง ก็คือในเรื่องของ Walk in
อ่า walk in เข้ามาครับผม
อาใช่ครับ Walk in มาที่ห้องบัตรได้เลยครับ บอกว่า อ่า มาพบคลินิกวัยรุ่น
คลินิกวัยรุ่นครับ
นะครับแต่ถ้าใครแบบ <tsk> เออ ไม่อยากเปิดเผยตัวตนอา
อะฮะ
กลัว
อืม
กังวลนะครับ กลัวคน กลัวเจอคนรู้จักอา
ครับ
ก็สามารถ ท ทักเพจนะครับมาได้นะครับเพจเฟซบุ๊กชื่อว่า
อา ชื่อว่าอะไรเอ่ย?
นะครับ คลินิกวัยรุ่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์
ก็ตรงไปตรงมา
ใช่ครับตรง
ครับ
ๆ เลยนะครับ ก็สามารถทักมาทางเพจได้เลยนะครับว่า เออ พี่เนี่ยพอดีหนูต้องการอย่างนี้ ต้องการอย่างนี้ อา หนูมีปัญหาด้านนี้ ๆ ก็มาคุยกันนะครับก็สามารถทักเพจมาได้
อืม
แล้วก็มาคุยกันได้
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น เอ่อ ช่องทางนะครับของทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ซึ่งก็ให้บริการทุกวันจันทร์บ่ายนะครับซึ่งก็จะ
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเดินเข้ามายืดอก เอ่อ เปิดบัตรได้เลย
อา
นะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องทางออนไลน์
ใช่ครับ
นะครับทีนี้ครับ ทีนี้อยากให้สองเล่านิดนึงว่าในส่วนของ เอ่อ การให้บริการใน ใน ในคลินิกเนี่ยครับ เออ มียอด เอ่อ ผู้ที่มารับบริการเนี่ยเยอะไหมในแต่ละเดือนหรือว่าในแต่ละ ในแต่ละอาทิตย์อะไรเงี้ยครับ มี มีน้องๆหนูๆเข้ามา อ่า counseling หรือว่าให้คำปรึกษาบ้างไหมเอ่ย
ส่วนใหญ่น้อง ๆ หนู ๆ เนี่ยจะเข้ามาในเรื่องของการ Counseling เกี่ยวกับการให้คำปรึกษาเนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างที่จะทักแชตมากกว่า
อ่า เพราะไม่อยากเปิดเผยตัวตนอืม
อา ใช่ครับไอ้วัย เอ่อ วัยรุ่นเนี่ยจริง ๆ เลยก็คือ คือ ไม่ค่อยหนึ่ง
ใช่ๆ
อาจจะเรื่อย ติดของด้านเรื่องของการเรียน
ครับ
นะครับ ติดในด้านเรื่องของ เอ่อ ไม่มีเวลาที่จะ walk in มาโรงพยาบาล ก็จะใช้ช่องทางในเรื่องของการสื่อสารออนไลน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
อ
มากกว่าในการ walk in เข้ามานะครับ
ืม
แต่ในเรื่องของวัยรุ่นที่มีปัญหาแล้ว ก็อาจจะมีคลินิกอื่นที่จะรองรับอยู่นะครับ ถ้ามีปัญหาด้านการเรียนก็จะเป็นคลินิกของจิตเวช อะไรพวกนี้ก็ ก็รองรับพวก อ่า ทุก ๆ กลุ่มวัย ทั้งวัยรุ่นและวัยอื่น ๆ ด้วย
คือพูดง่ายๆว่ามีความพร้อมทั้งในส่วนของทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคม
อา ประมาณนั้นครับ
แล้วแต่ว่าจะเข้าช่องทางไหนเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็ถือว่าในประเด็นแรกนะครับ ในส่วนของการเข้าถึงบริการนะครับ ในส่วนของคลินิกวัยรุ่นใช่ไหมครับสอง
ใช่ครับ
เอ่อ ในประเด็นที่สองครับ ในประเด็นที่สอง ในเรื่องของ ผมมองว่าในส่วนของ เอ่อ วัยรุ่นเนี่ยครับ การที่จะเข้าก่อนที่จะเข้ามารับบริการในคลินิกนะ พูดง่ายๆว่าครับ บริการรักษาแล้วเนี่ย จริงๆในส่วนของการส่งเสริมการป้องกันเนี่ย มัน มันน่าจะเป็นเรื่องที่จะสำคัญที่จะ เอ่อ ควบคู่กันไปมากกว่านะครับ ในส่วนของ อ่า การป้องกันในส่วนของวัยรุ่นเนี่ย เอ๊ะ มัน เอ่อ ป้องกันในส่วนไหนบ้างครับสอง เออ
การป้องกันการคุมกำเนิดที่ดีที่สุด
อา
ก็คือห้ามมีเพศสัมพันธ์
อุ๊ย มัน มันเป็นเรื่องที่ได้เฉพาะทฤษฎี
<chuckles>
แต่ว่าใน ในส่วนของการดำเนินงานจริง จริงๆ จริงๆในส่วนห้ามของการมีเพศสัมพันธ์ ผม ผมมองว่าเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน <chuckles> มันเป็นปัญหาโลกแตก
อาใช่ แล้วก็ อย่างนี้ด้วยครับพี่เต้น
ครับครับ
ทัศนคติ
เออ
อันนี้ยากมากนะครับเพราะว่าทัศนคติของคนเมื่อก่อน
นะ
อ่า
ครับ
คนรุ่น รุ่นก่อนเขาจะ
อือฮึ
<tsk> ห้ามมีเพศสัมพันธ์นะลูก
เออ แต่ว่าเขาสามารถทำได้นะ
เออ ใช่ๆแต่ว่าเขาห้ามนะพี่
เออ แต่ว่าในปัจจุบัน ครับ
นะครับ เขาห้ามเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ ถ้ายังไม่พร้อมเอ่อ
ครับ ครับ
ถ้ายังแบบ <tsk> หาตังค์เองไม่ได้ ยังไม่มีการงานทำห้ามมีเพศสัมพันธ์
อืม อา
ห้ามมีคู่ ห้ามมีแฟน
เป็นค่านิยมที่ดำเนินกันมาอย่างยาวนาน
อาใช่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้
ครับ
เป็นยังไงครับเดี๋ยวนี้
ก็คือขออนุญาตอิงจากโลก สี่จุดศูนย์ โลก ห้าจุดศูนย์ ก็แล้วกันนะครับ วัยรุ่นในปัจจุบันเด็กน้อง ๆ หนู ๆ ในปัจจุบันมัน มันมีสื่อที่สามารถเข้าถึงได้นะ
ใช่
ผมมองอย่างนั้นนะ แล้วก็ในส่วนของการวิวัฒนาการมัน มันเปลี่ยนไปในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ ทำให้ในส่วนของเรื่องเพศเนี่ย เอ่อ วัยรุ่นสามารถเข้าถึงได้ง่าย สื่อออนไลน์เข้าถึงได้ง่าย หรือแม้กระทั่งเกม อะไรเงี้ย ที่มีปัจจัยเสริมเข้าถึงได้ง่าย ดังนั้นแล้วเนี่ยครับ เอ่อ เราห้ามในส่วนนี้มันคงห้ามลำบากนะครับ
ใช่ นั้นเราทำยังไง นั้นเรามาป้องกันกันดีกว่านะครับ
ใช่ใช่
นั้นก็ขออนุญาตทางผู้ปกครองทางบ้านนะครับ
<coughs> ครับ
อาจจะในเรื่องของทัศนคติ หรือว่ามุมมองของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ
ครับ
นั้น อ่า ทางคุณหมอหรือว่าทางของสำนักงานสาธารณสุข หรือว่าทางของทางสาธารณสุขเอง
ครับผม
ก็เรื่องของการห้ามการมีเพศสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะยาก นั้นเรามาทำยังไงนะครับ ให้มันปลอดภัยหรือว่า
อา
safe sex
ครับ safe sex อา
ดีกว่า
safe sex ใช่
ใช่นะครับ เราทำให้ปลอดภัยหรือว่า
ๆ
safe sex เนี่ยมันจะดีกว่าในเรื่องของการห้ามมีเพศสัมพันธ์นะครับ
มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับผม?
ก็สำหรับเรื่องของการ safe sex หรือว่าการมีห้า เอ่อ เรื่อง เรื่องของการ การป้องกันการมีเพศสัมพันธ์นะครับ เราก็จะอันดับแรกเลย หนึ่ง ก็คือคอนดอม หรือว่าถุงยางอนามัย
อา
นะครับ
ครับ
ถุงยางอนามัยนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะป้องกันในเรื่องของ เอ่อ ท้อง
ท้องก่อนวัยอันควรแล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อ่าได้ใช่ครับ แล้วก็เรื่องของโรคติดต่ออื่นๆทางเพศสัมพันธ์ได้หมดเลย
อืม
อย่างเช่น เอช ไอ วี
ครับผม
อ่า เอดส์ นะครับ ในเรื่องของซิฟิลิสหนองใน
ซิฟิลิส
หนองในแท้หนองในเทียมอ่า
อาหนองในเทียม
ป้องกันได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
นะครับ นั้นสิ่งที่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถุงยางอนามัยไม่มีฮอร์โมนนะครับ
อืม
อืม ใช้แล้วทิ้ง
ใช้แล้วทิ้ง
นะครับกลัวจังเลยอะค่ะ กลัวจังเลยใส่สองชั้นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ่า
เอออันนี้บอกตรง <chuckles>
อันนี้มีนะครับ มีปัญหา มีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันว่า <tsk> หนูกลัวท้องค่ะหนูก็เลย
ๆ ครับ
safe sex ค่ะพี่ ใส่มาเลยค่ะสองชั้น
ใส่สองชั้น <chuckles> อันนี้ก็เคยมีจริง ๆ นะ <laughs>
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับพอใส่สองชั้นแล้ว
จริง ๆ เป็น เป็นความเข้าใจผิด ๆ เนาะ
<chuckles>
เอ่อ อาจจะมองว่าหลายชั้นสามารถป้องกันได้เยอะ จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเกิดการเสียดสีกันระหว่างเนื้อถุงยาง
ใช่
สอง ชั้น ทำให้เกิด อาจที่จะมีภาวะเสี่ยงนะครับ ในส่วนของถุงยางที่จะแตกฉีกขาดได้นะครับ
ใช่ครับ
อืม
เพราะมันก็คือเป็นตัวของยางที่เรา เอ่อ จัดทำขึ้นมานะครับ
ครับ
พอมีการเสียดสีเหมือนที่พี่เต้บอกครับ
อืม
มันก็ทำให้เกิดเรื่องของการฉีกขาดเรื่องของการเสียดสีแล้วมันเกิดการ
ครับ
ขาดระหว่างการมีกิจกรรมอยู่ได้
อดังนั้นแล้วชั้นเดียวถือว่าเพียงพอ
ปลอดภัยสุด ใช่ครับ ปลอดภัยที่สุดแล้วก็เรื่องของขนาด
<laughs> นะครับ
เรื่องของวิธีการใส่ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
อืม
นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะใส่ผิด
นะครับ
ใส่ผิดไซซ์ ผิดขนาดอะไรพวกนี้
ครับ
ก็อาจจะส่งผลในเรื่องของการมีโอกาสที่มันผิดพลาดได้ขณะมีกิจกรรมนะครับ
ครับอาอย่างที่สองครับ
โอเค นะครับถุงยางก็จะประมาณนี้
อา
อานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของไซซ์แต่ละคนก็ ก็มีวิธีการวัด มีวิธีการใส่อะไรอยู่ก็อาจจะศึกษาเพิ่มเติมข้อมูล
อันนี้ก็แล้วแต่ ครับ
ได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ อีกอย่าง อีก ต่อ ต่อไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง เรื่องของ เอ่อ ยาเม็ดคุมกำเนิด
อืมยาเม็ดคุมกำเนิด
นะครับ เรื่องของยาเม็ดคุมกำเนิดก็จะมีหลายแบบหลายรูปนะครับ
ครับ
แล้วก็มีหลายยี่ห้อนะครับ แล้วก็มีหลายขนาด มีหลายอย่างเลยนะครับ ก็เลือกใช้กันได้นะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลก็อาจจะมีในเรื่องของ เป็นของเรื่องของพื้นฐานนะครับ
อา
มีแบบ ยี่สิบแปด เม็ด อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถรับประทานได้ อ่า ทุกๆวันตาม เขาเรียกว่าตามลูกศร
ตามลูกศรที่อยู่ในแผงเม็ดนั้น
อาใช่ครับ
ๆใช่ไหมครับ
ในแผงนั่นเลย ก็กินไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถคุมกำเนิดได้ แต่ว่าเหมาะไหมสำหรับวัยรุ่นในเรื่องของยาคุมกำเนิดแบบกิน
ครับ เหมาะไหมเอ่ย?
ไม่เหมาะ
เพราะอะไรเอ่ย?
เพราะอะไร ลืม นะครับ
อา
เพราะว่าเขาจะให้กินเวลาเดียวเวลาซ้ำกันเลยแต่ละวัน ถ้ากินของส่วนใหญ่จะกิน เอ่อ สองทุ่มก่อนนอน อะไรเงี้ยนะครับ ก็ อ่า สองทุ่มวัยรุ่นนอนหรือยัง ยัง
อืม
อาจจะมีเล่นเกมบ้าง นู่นบ้างนี่บ้างอ่าลืม
อืมกลัวลืม
สุดท้ายก็ลืม หนึ่ง เม็ด ลืม สอง เม็ด ลืม สาม เม็ด อ้าว ลืมอีกแล้ว อะไรประมาณนี้ ก็อาจจะเกิดในเรื่องของการผิดพลาด ในเรื่องของการคุมกำเนิดชนิดแบบกินได้นะครับนั้นก็
แบบกิน ครับ
สำหรับวิธีนี้ก็ยังไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับวัยรุ่น
ครับ
นะครับ ก็จะแนะนำวิธีอื่นซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็พอวิธีนี้ไม่เหมาะสม
อืม
เราก็ต้องหาวิธีถัดไป
วิธีอะไรเอ่ย?
อ่า วิธีถัดไปของวัยรุ่น อ่า อาจจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการฉีด อ่า ฉีด ฉีดได้ไหม ฉีดได้นะครับ ก็ฉีดได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แบบฉีดก็จะมีแบบ หนึ่ง เดือนนะครับ แบบ สาม เดือน แต่ทางโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะมีแบบ
อื ม
การฉีดแบบทั้งหมด สาม เดือนไปเลย
อื
นะครับ ก็อาจจะทำให้เรื่องของประจำเดือนไม่มา
ม
อ้าว มีปัญหาอีกแล้วคราวนี้นะครับ วัยรุ่นชอบไหมแบบประจำเดือนไม่มา บางคนไม่ชอบ เพราะว่ารู้สึกแบบที่ไปถาม เอ่อ ผู้หญิง ผู้หญิงมานะครับบอกว่าไม่มีประจำเดือนแล้วรู้สึกไม่ค่อยสุขสบาย
ครับ
เหมือนมันมีอะไรอยู่ข้างในมันไม่ค่อยออกอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ๋อ
อ่า เหมือนเหมือนเลือดเสียไม่ได้ระบายใน ใน ในหลักของ ของผู้หญิงที่เขาตอบ ตอบกันนะครับ
ครับ เอ๊ะ
ก็แล้วทีนี้พอเลือดเสียออกไปเขารู้สึกว่าเออสบาย นั่นก็หาวิธี วิธีคุมที่แบบอยากมีประจำเดือนมากกว่า นะ ประมาณนี้นะครับ
แล้วแล้วเหมือนพวกยากินเนี่ย เป็นแบบฉุกเฉินได้ไหมครับ เหมาะไหมสำหรับวัยรุ่น?
โอ้ยากินฉุกเฉินนี่เหมาะครับ เหมาะที่จะกินได้แค่เล็กน้อย อันนี้คือ
อ๋อ
อันนี้พูดถึงล้อเล่นนะครับ ล้อเล่นก็คือที่จริงอ่ะการคุมฉุกเฉินสำหรับวัยรุ่นเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ครับ ๆ อืม
นะครับ เพราะว่า คุมฉุกเฉินนะครับ เขาบอกแล้วว่าฉุกเฉินนะครับ คำว่าฉุกเฉินเนี่ยคือน้อยครั้ง เอาที่จำเป็น เอาที่ฉุกเฉินจริงๆ คือหนึ่ง คำว่าฉุกเฉินนี่คือเราไม่ใช้วิธีอื่นร่วมด้วย อ่า มีเพศสัมพันธ์แบบไม่ใส่ถุงยาง ไม่อะไรเลย อย่างเงี้ย
ครับ
อ่าหลัง หลัง หลังนอกหลังใน เอ่อ อะไรพวกเนี้ยนะครับ
ครับ
หาวิธีคุมอื่นไม่ได้ เราใช้ยาคุมฉุกเฉินได้ แต่ว่ายังไม่ค่อยแนะนำสำหรับวัยรุ่น เพราะว่าอาจจะส่งผลต่อในเรื่องของระยะยาวได้ที่ว่า
อืม
ไอตัวของผนังมดลูกเนี่ย ต่อไปมันอาจจะมีความบาง มีความเสื่อมนะครับแล้วก็ไม่เหมาะสมสำหรับในการตั้งครรภ์ในต่อ
ครับ
ต่อไปในภายภาคหน้าเหมือนว่าอยากจะตั้งครรภ์อะไรประมาณเนี้ย
โอเค
ก็อาจจะแบบ
อืม
เออ ตอนวัยรุ่นเราแบบกินยาคุมฉุกเฉินซะเยอะเลยประมาณเนี้ย อาจจะทำให้เรื่องของความ ความตั้งครรภ์หรือว่าการความพร้อมที่จะมีลูกในอนาคตเนี่ยอาจจะ จะยากมากขึ้น ก็เลยไม่ค่อยเหมาะนะครับ ก็อาจจะฝากถึงน้องๆเนาะ
ครับ
นะครับ เพราะว่า
ถึงบางอ้อเลย
ใช่ อันนี้คือประเด็นหลักเลยอยากฝากถึงน้องๆว่าใช้ได้ครับ แต่อย่าเยอะนะครับ คำว่าอย่าเยอะนี่คือใช้ได้นะครับ แต่ว่าอยู่ในการควบคุมของเภสัชแล้วก็ของ ของ ของแพทย์เขาเนาะนะครับ แล้วก็อย่า อย่าใช้บ่อยเกินนะครับ
อืม
เพราะว่าอาจจะมีส่งผลต่ออนาคตได้
ครับ
นะครับ
และอันนี้ก็ถือว่าเป็น สอง ประเด็นใช่ไหมครับที่
ใช่ใช่ครับ
ที่จะนำมาฝากกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็คือประเด็นแรกในส่วนของการเข้าถึงบริการในคลินิกวัยรุ่น แล้วก็ในประเด็นที่สองก็คือในส่วนของ อ่า วิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะที่สุดนะ คิดว่าอย่างนั้น
แต่ที่แต่ที่เหมาะที่สุดยังมีอีก
คือ
ยังมีอีกหนึ่งวิธี
คืออะไรเอ่ยที่เหมาะที่สุด
ที่เหมาะที่สุดจริงๆเลยก็คือยาฝังคุมกำเนิด
อา อันนี้ทิ้งไว้ตอนท้ายครับ
อันนี้คือสุดท้ายท้ายสุดเลยยาฝังคุมกำเนิดนะครับ
ครับ
อันนี้คือวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับวัยรุ่น เพราะว่าฝังแค่หนึ่งครั้งหนึ่งหลอดอยู่ได้สามปีนะครับ
อืม
นะครับ ฝังหนึ่งครั้งหนึ่งหลอดอยู่ได้สามปี แล้วก็ฝังตรงไหนครับ นี่เลย ฝังตรงบริเวณท้องแขนด้านล่างนะครับ ใดแขนข้างที่ไม่ถนัดนะครับ อยู่ด้านล่าง อยู่ข้างใต้ ตรงใต้ผิวหนังนะครับ ก็จะฝังไปก็จะอยู่ได้สามปี
ครับ
นะครับ อาจจะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ อาจจะมีประจำเดือนที่กระปิดกระปอยเล็กน้อยนะครับ
อา
หรือบางคนไม่มาเลย บางคนอาจจะมาปกติได้ อาจจะส่งเสริมให้ปวดหัวไมเกรนได้เล็กน้อยนะครับ แต่เหมาะก็คือไม่ต้องคุมกำเนิดโดยวิธีอะไรเลย ใช้วิธีนี้ก็คือไม่ท้องนะครับ เปอร์เซ็นต์อัตราการคุมกำเนิดที่ดีมีประสิทธิภาพประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
อืม
เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นั่นก็ที่บอกไปก็คือวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับวัยรุ่นก็คืออันนี้แหละครับ
อา
ก็คือยาฝังคุมกำเนิดสามารถ
อืม
เข้ารับบริการนะครับ รับบริการยาฝังคุมกำเนิดได้ทุกโรงพยาบาลนะครับ ทั้งประเทศเลยนะครับ
อ๋อ
ใช่
<chuckles> ในจังหวัดพัทลุงของเราด้วย
ได้ ได้ครับ
ค่ะ
<laughs>
ได้ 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 ได้ทั่วเลย เพราะว่าในกลุ่มของวัยรุ่นหรือว่าคน
ค่ะ
อ่า เอ่อ สาวๆ น้องๆ นะครับ ที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ ก็ สปสช.ดูแลนะครับ
อืม ค่ะ
สามารถเคลมได้ ก็คือดูแลก็คือฟรี
อ๋อ
นะครับ ฟรีทุกอย่างทุกการใช้จ่ายนะครับ
ก็คืออันนี้สอบถามก็คือการการฝังนี่หมายถึงว่าอายุไม่ไม่อ่าเริ่มตั้ง
ไม่เกินยี่สิบ ปี
ไม่เกิน ยี่สิบ ปี
อืม
ครับ วัยรุ่นก็คือ สปสช. เขาจะดูแลครับ ก็คือ
อืม
เราจะบริการให้ เพราะว่าเป็น เป็นวิธีที่ดีที่สุด มี มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นก็คือมันเหมาะสมสำหรับวัยรุ่น ค่อนข้างที่จะเหมาะสมที่สุด
อืม
ก็เลยฝากไว้ให้กับ
ค่ะ
น้องๆไว้พิจารณานะครับ ว่าคุณครูนะครับที่เพราะว่าทางสาธารณสุขเนี่ยเราส่วนใหญ่เราก็จะเป็นในเน้นของพวกแนวรับซะมากกว่านะครับ นั้นก็ขอฝากคุณเรื่องของคุณครูนะครับที่ดูแลอยู่ในโรงเรียนนะครับว่าน้องๆคนไหนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
แววเห็นแววแล้วว่าเออเด็กคนนี้ค่อนข้างที่มีเสี่ยงในเรื่องของเอ่อการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าเอ่อมีสุ่มเสี่ยงอะไรเนี้ยก็สามารถส่งต่อมายังโรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านได้เลยเพื่อที่จะเข้าถึงบริการนะครับการฝังยาคุมกำเนิดได้ครับผม
ค่ะก็
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรต้องรู้นะคะวัยรุ่นเรานะคะเดี๋ยวนี้เด็กก็ไม่เหมือนสมัยเรานะคะสมัยพี่แล้วกันเนาะแต่สมัยน้องยังวัยรุ่น
ใช่ครับ
ยังวัยรุ่น
อยู่อาก็คือในเรื่องของการตั้งตั้งครรภ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องป้องกันเนาะคือเดี๋ยวนี้เราห้ามเขาไม่ได้หรอกแต่ว่าในเรื่องของการป้องกันก็อยากจะให้อ่าทำถูกวิธีเนาะจะได้ไม่ท้องก่อนอ่าวัยอันควรนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ วัยอันควรใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ช่วงเมืองลุงวันนี้กับสสจพัทลุงนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทั้งสองหนุ่มมากเลยวันนี้มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับน้องๆมาฝากกันนะคะขอบคุณน้องเลอศักดิ์นะคะอินนุภาพค่ะนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุงและก็น้องจิราวัฒน์รามจันทร์นะคะพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลศรีนครินทร์ปัญญานันทภิกขุค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่มาร่วมรายการของเรากับรายการที่นี่เมืองลุงวันนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะค่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครั
ะสวัสดีค่ะค่ะคุณผู้ฟังคะก็ตอนนี้หมดเวลารายการที่นี่เมืองลุงกันแล้วนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและก็รับชมนะคะทั้งคลื่น
บ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ สทพัทลุงและก็ทาง Facebook Live นะคะเพจสวทพัทลุงกรมประชาสัมพันธ์ค่ะวันนี้ดิฉันรดินทองชูนะคะขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ